สวัสดีค่ะ <laughs> ตัวนี้นะคะไม่ได้ยกสูงค่ะ เจ็ดเก้าสอง นะคะ เป็นตัว เอ็กซ์ แอล Plus เรามีอยู่ในสต็อก แจนโดดลงมา มันเตี้ยมาก ไม่เสียวเลยค่ะ <laughs> มาดูกันนะคะว่าตัวนี้แต่งอะไรบ้าง ตัวนี้นะคะเริ่มจากกระจังหน้านะคะ แจนติดแบบ Raptor ให้เลย FORD นะคะ สีดำล้วนเลย และเพิ่มไฟสิวนะคะ สามจุดเป็น แอล อี ดี สีส้มแบบนี้เลย เท่ๆค่ะ สติกเกอร์นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแบบตรงนี้ค่ะ ตัดข้างหนึ่งนะคะ ข้างขวาค่ะ FORD นะคะ สลับกับสติกเกอร์ด้านสีเทานั่นเอง ไฟนะคะ ตัวนี้ติดครอบไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และลูกค้าติดไฟตัดหมอกเพิ่มนะคะนะในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวช่วงล่างนะคะไม่ได้ยกค่ะ มาดูตัวแม็กกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น แม็กเทอร์แม็กนะคะ all terrain นะคะสายลุ้นนั่นเองนะคะ ตัวแม็กจะเป็นขอบ สิบหก นะคะ แล้วก็สเปคนะคะของยางเนี่ยจะหนานิดนึงนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแบบ สองหกห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ อาร์ สิบหก เน้นตัวหน้าแก้มยางนะคะ ให้หนานิดนึงเป็น เจ็ดสิบ เลย แล้วตัวแม็กเนี่ยไม่ใหญ่มากเป็น สิบหก นะคะ เพิ่มความนิ่มนวลค่ะ ขับได้โอเคเลย Cosmic นะคะ Devil แม็กนะคะ เป็นลายกงจักรค่ะ สีแดงตัดกับสีดำแบบมันวาวนั่นเอง ออฟเซ็ตลบนิดนึงค่ะ ประมาณ สิบ สิบแปด อ่ะ โอเค มาดูด้านข้างค่ะ ติดอะไรไปบ้าง ก็ในส่วนของแหลกหลังคาค่ะ ตัวนี้ไม่ได้ใช้งานได้จริงนะคะ เอาแต่เท่ๆ แล้วก็นี่นะคะ ครอบมือจับกันเล็บกันรอยค่ะ ติดแล้วเท่ๆ แล้วก็สติกเกอร์ค่ะ เรียบๆค่ะ ลูกค้าชอบแบบเรียบๆนะคะ ตัดแดงนิดนึงค่ะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ เป็นชื่อของชุดแต่งนั่นเอง แล้วก็กันชนท้ายนะคะ เอ้ย กันชนข้างนะคะ มีให้อยู่แล้วค่ะ คู่ตัวโรงงานเลย มา มาดูข้างหลังกัน ติดอะไรเพิ่มเติม นี่ไง ในส่วนของไฟค่ะ สังเกตไหมคะ ตัวนี้คือไฟตัวท็อปนะคะ ลูกค้าเลือกแบบ แอล อี ดี เป็น Full แอล อี ดี นะคะ ติดเพิ่มค่ะ เจ๋งมากๆเลย ถ้าเปิดนะคะ ก็จะเป็นตัว E ตัว สาม เลยค่ะ ตัวนี้และกาบหลังนะคะ ใส่เพิ่มค่ะ ในส่วนของ FORD แบบสีดำล้วนแบบเว้าโลโก้และกล้องค่ะ กันชนท้ายไม่มีอยู่แล้วนะคะ ก็สะดวกในการขนของขึ้นนะคะ เป็นไงคะพี่ๆ ถ้าสมมติว่าพี่ๆเลือกแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแต่งตามโปร แจนสามารถจัดให้พี่ๆได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องเพิ่มเงินด้วย ยังไงนะคะ โทรมาหาแจนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หก สอง หก สอง สาม นะคะ ถ้าเท่แบบนี้แจนจัดได้เลย คุ้มสุดๆ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะพี่ๆ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ